สบายดีท่านผู้ชม มาพบกับช่องสาวยู้บ้านนา channel คือเก่าเนาะ มื้อนี้กะสาวยู้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งวิธีการดักตั๊กแตนเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็นครั้งแรกที่สาวยู้ได้เคยมาเฮ็ดแบบนี้เนาะ เคยมีแต่ไปกานเอาตอนกลางคืนฝนตกเนาะ อันนี้เลิศกางมุ้งเนาะท่านผู้ชมเนาะ กางมุ้งแล้วเอาปลาแดกใส่วะ สาวยู้จะมาพาท่านผู้ชมเบิ่งนั่นแหละขั้นตอนการเอาตั๊กแตนเนาะ มันเป็นแนวใดแน่ ทางบ้านสาวยู้ท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็สาวยู้จะถ่ายถนนหนทางทางมา เพื่อจะมาฮอดบ่อนหาตั๊กแตน บ่อนดักตั๊กแตนนี่ท่านผู้ชม ว่าเส้นทางมันยากลำบากแบบใดเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปฮับเบิ่งนำกันเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ มัด มัดแบบนี้ได้ท่านผู้ชม
นี่ไปพุ้น เกี่ยวมาพุ้น ทุกพักเดียวเห็นบึกลงนะ นี่วิธี
ทุกภาพเดียวลงหมดสองข้าง
เออ
เอามุ้งกางแล้วก็มัดแบบนี้นะท่านผู้ชมเอ้ย คือมันแดดแล้วมันมาเนาะ เฮ้ย ก็คือมาบดละบัด ใส่ปลาแดก เอาปลาแดกใส่
ปลาแดกตัวนี้ป้าตุ๊กเหนียว
คักแล้วเผ็ด เจ้าเผ็ด หอมคัก
มีจักด่างเผ็ดเอามา
สี่อัน ไปทางแล้วบ่ตัวนั้น ตัวนั้นละเฮ็ดเอาสาม อันนั้นก็ได้ สามขาก็ได้ ได้แล้วแหละ ตัวนี้
ปะแบบนี้บ่เผ็ด ไปท่านผู้ชมเอ้ย ย้ายบ่อนนะ ไปเบิ่งเฮ็ดตัวใหม่เบิ่งเนาะบัดนี้เนาะ
เอามาเด้อขา จับเอามา
ไปบ่อนใหม่บัดนี้
เอาตัวนี้นะ
เปลี่ยนไปนี่ติ
ไม้หัวหมาก
การดักตั๊กแตนท่านผู้ชม
ไปช่วงหน้าหั่นละ
โหมดใหม่เนาะ เอาปลาแดกใส่แล้วบัดนี้ ผู้เป้มตุกน้ำดื่มมาไปพันเอารู้หาสองสามอันนะ ตัวนี้น่าจะได้หลาย เพราะว่าตั๊กแตนอ้อมเลย หึ หลายโพดบ่
เชือกกันนี่แหละ มันบ่แล้ว
หลายโพด ออกกับคนก็ออกนำแล้ว
เชือกนคอนี่นะ
<laughs>
ใส่ขามันไว้บ่ เฮ็ดใส่ขามันนี่บ่เห็น
บัดตัวไปเด้ บัดตัวอื่นอีกเด้
ไปทางต่อได้เป้เอ้ย
ไปทางอีกแล้วท่านผู้ชม ไปเบิ่งอีกอันต่อไปอีกแล้ว นี่มัดเชือกไว้แล้วก็นิ่ง <coughs> ไปเลาะทางก่อนท่านผู้ชมเอ้ย แล้วจังมาเลาะเบิ่งแต่ละนางแต่ละต่างแล้วบัดนี้ ไปถึงเรือแคมน้ำพุ้นบ่
ไปเลาะเบิ่งว่ามันแดดแบบนี้
ผู้ทางหน้าเจ้าผู้เปรมแดดหลายแต่ทางหน้า ข้อยว่าน่าจะมี มันมีพุ่มต้นไม้หลาย ตัวนี้ซื้อกำอยู่ตอนมากำลังสิพากันเฮ็ดอันนี้ แล้วมันหนีไปแล้ว เจ้านั้นมันก็มาเลย เออ ได้กินปลาแดกมันก็มา ไปก่อนท่านผู้ชม ไปหาเลาะทางก่อน ด่างที่สามแล้ว มาด่างรอบนี้แปน
นี่อีกอย่างสุดท้ายผม
อย่าทำใส่นะ
หาไม้
ไปหาบ่อนมันเหมาะสมใส่มันขาดเลย มันน้อย
ไปหาบ่อนกล้าคักๆ แล้วจังใส่เอา
เลาะหาอะไรใส่ ใส่สามลักก็ยังได้
โถ่ สามลักก็เป็นบ่เพ็ด
สามลักก็มัดสามหูแล้วก็ปืดขึ้นหูหนึ่ง ใส่บ่อันดึง
เป้มใช่อันดึงเป้ม ใช่อันดึง ใช่ปะ เห็นนำสาวยู้บ่ท่านผู้ชม ก้ำเลยท่านผู้ชม นู่นค่ะ แนมด้วยตาเปล่าก็ยังเห็นนะท่านผู้ชม สาวยู้คอยจอบเข้ามาได้นี่ นู่นค่ะ ก้ำเลยท่านผู้ชม ป๊อ เฮ็ดได้สิเอาได้บัดนี้ ย้านเพิ่นบ่เข้าไปในมุ้งอะ อยู่นอกมุ้งค่ะ สิหลายแล้วก้ำอยู่ ป๊อ ครั้งแรกเลยในชีวิตการเอาตั๊กแตนอยู่ เป็นแนวนี้เนาะ เอาตั๊กแตนในมุ้งเนาะ สาวยู้เคยแต่ไปก้านเอาท่านผู้ชม มาเบิ่งช่วยกันเบิ่งนู่นนี่ ป๊า บ่อนกินปลาแดกละบ่ได้หลาย แต่ตั้งก้ำอยู่กับตัวมุ้งอยู่นอกนี่ จนก้ำอยู่ท่านผู้ชม เบิ่งช่วยแหน่ ป๊าโต กางแล กางแต่สามด่างเนาะ ยังอีกด่างหนึ่ง มุ้งมีสี่ด่าง แล้วจึงไปเลาะหาบ่อนคักๆ แล้วพากันถางแล้วก็กางอีก โอ้ย ขี้งอเอาบ่ได้เด้ ผู้อยู่นอกเด้ บัดอยู่ในอะบ่มีเลย ผู้ เบิ่งก่อนท่านผู้ชม อยู่ในบ่มีตัวตั๊กแตน บัดอยู่นอกมุ้งหาบัดก้ำอยู่ ป๊าดโต อย่าเข้าไปถ่ายใกล้ๆ กว่านี้อีกเด้ ท่านผู้ชมเบิ่งนำกัน อู้ ทางลุ่มนี่ก็เป็นตัวหยาบหยาบเลย กำลังไต่ไปจับ พิลึกอีหลีเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ๋อ ครั้งแรกได้เห็นแบบนี้นะ หากกะบ่ตัวใหญ่เนาะ ตัวน้อย หากแนมด้วยตาเปล่าแหละ ตัวใหญ่อยู่ แต่เฮาเบิ่งอยู่กองแหละตัวน้อยท่านผู้ชม ป๊า คักอีหลีดอก พู้นแหละ นั่งเซาเมื่อยจักหน่อยก่อนเนาะ แล้วจั่งพากันฮุบเอาท่านผู้ชมเอ้ย เฮ็ดได้เด้ สิเอาได้บัดนี้ เฮ็ดจั่งใดเด้ คักอีหลี กินข้าวเที่ยง พักเที่ยงท่านผู้ชมเอ้ย กินข้าวได้แฮงแล้วไปดักตั๊กแตนอีก เมนูก็มีแจ่ว แจ่วหมากเผ็ด แล้วก็ต้มหน่อไม้ธรรมชาติเฮาเนาะ มาเด้อเป้ม ครั้งแรกได้มากินข้าวป่า ถ่ายท่านผู้ชมเบิ่ง มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อท่านผู้ชมเอ้ย พักผ่อนเซาเมื่อย เพราะตอนนี้ 12 โมงแล้ว พากันจ้ำแจ่วก่อนเนาะ จ้ำแจ่วแล้วจั่งพากันมีแฮงแล้วไปดักตั๊กแตนเนี่ย กินข้าว กินข้าว หน่อไม้ก่อน หน่อไม้แดง ได้แฮงจั่งสู้ต่อไป จ้ำแจ่ว หน่อไม้ไร่บ่ ไม้ไผ่ธรรมดาบ่ มื้อนั้นน่ะบ่ วันอาทิตย์ไปอะบ่
อยู่ไหนก็ไปเอา เอารถไถไปเอา เอามาขาย
ป่าทั้งเลย
เข้าในพุ้นละ สวนพุ้นละ ให้ไถแล้วไปได้
กินข้าวก่อนท่านผู้ชมเอ้ย กินข้าวก่อน บีบคำ
อุ้ย ไปเบิดละ เข้าก็ออกคือเก่าบาด มันบุบอันนั้นในกล่องมันตะ มันคืนหมดได้ บีบหัวค่ะ
ที่ได้เด้อละ
กำใส่มือค่ะ กำไปเบื้องหนึ่งเอาเบื้องหนึ่งกำ
โอ้
เขาแล้วเขาเฮ็ด เขาเฮ็ดอันนี้เข่ง
ๆ เอาปัญญาเนาะ
แล้วก็เขาเอาอัน เขาหยิบอันนั้นนะ กระตุกนะ เอาถุงยางใส่แบบอันนี้ หยิบกระตุกใส่นี่แล้วเอา
ก็กำ
ไปเบิดละ
เอามือหื้อเอาซะ
เข้าก็ออกซ้ำเดียว
จะหน้าเฮ็ดนี่
ถ้ามันแดดพอดีตายเลยสิตัว <laughs> แต่เบิ่งนะแดดแฮงนี่ ก็ออกมาจะเป็นวิน ก็แล้วค่ะ
ลมกับใบพัด
เออ ลมบ่เข้า
เฮาตอกมันแบบนี้แล้วมันบ่มาอีกบ่พิษ เฮามากางไว้กัน
มาคือเก่า อุ้ย อุ้ย ไปเบิดละ
ซ้ำนี้ก่อน
โอ้ เอาหมวกด้วย
มาเอาตั๊กแตนเด้อท่านผู้ชมเว้ย เป็นรอบสุดท้าย แล้วก็เอาแล้ว แล้วก็สิพากันเดินทางกลับได้มื้อนี้ได้ เนาะ สาวยูไปย่างไปปลดเชือกก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ จะถ่ายตอนทางเมือ ตอนเมือพุ้นละเนาะ บาดนี้นะ เก็บเครื่องเก็บหยังก่อน เกียมตัวเดินทางกลับท่านผู้ชม เกียมตัวกลับบ้านแล้ว บัดนี้หลังจากไปเอาตั๊กแตนเนาะ ได้หน่อยเดียว แล้วก็พากันเอาหน่อไม้ เอาแล้ว ไปเมือ เมือ เมือ